ถึงแล้ว
มาไหว้องค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ไหว้หุ่นขี้ผึ้งด้านหลัง
ค่ะ
แล้วก็จะมีพระธาตุนะครับ
ค่ะ
พระบรมสารีริกสารีริกธาตุอยู่ด้านบนนะครับ
อ่ะไหว้สามที่
แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ
เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็โปรแกรมต่อไปเดี๋ยวจะหาห้องน้ำลำบากครับ
อ๋อ โอเคได้เลย
โปรแกรมต่อไปจะหาห้องน้ำลำบากให้เข้าให้เรียบร้อย
โปรแกรมต่อไปคือไปไหนอ่ะ
ไปหาด
ไปหาด
ใช่ไหม
อ๋อแต่มันมีที่ให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ใช่ไหมพี่
โปรแกรมต่อไปไปไหนต้องถามพี่วันชัยก่อน
ไม่ไม่เอาเบาะลง
อ่าไหนว่าจะไปวัดครับ วัดเอ่อแหลมพรหมเทพใช่ไหม
แหลมพรหมเทพไปไหม
แหลมพรหมเทพไปตอนเย็นเนาะ ไปช่วง
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายนะคะ ช่องสาวสาพาเลาะนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดฉลองนะคะ หรือว่าวัดชัยธารารามนะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ เที่ยวภูเก็ตต่อจาก อี พี แรกนะคะ สิพาไปเบิ่งความสวยงามนะคะ ของวัดแห่งนี้กันนะคะ ว่าสิสวยงามส่ำใดนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้มัน อันนี้เป็นข้างหลังไง ก่อนจะเข้าไปในพระอุโบสถนะคะ อย่าลืมถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ อ่านี่นะคะ สวยงามนะคะ ขออนุญาตบรรยายนะคะ ที่มาที่ไปนะคะ วัดชัยธารารามนะคะ หรือว่าวัดฉลองนะคะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ใครๆก็ต้องรู้จักเป็นที่แน่นอนนะคะ ผู้ใดอยู่แถวนี้นะคะ ก็ต้องรู้จักนะคะ หรือว่าผู้ใดเคยมาภูเก็ตก็ต้องมากราบไหว้อยู่หม่องนี้นะคะ อ่า วัดนี้นะคะจะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะคะ ถ้าใครมาภูเก็ตก็ต้องแวะมานมัสการหลวงพ่อแช่มนะคะ แห่งวัดฉลองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ รวมถึงมีพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ พระจอมไทยบารมี ซึ่งเดิมนะคะ น่าจะอยู่ น่าจะเคยอยู่ในเจดีย์ของเมืองอุราทัปปุระนะคะ เมืองหลวงเดิมของศรีลังกามาก่อนนะคะ อ่า ก่อนที่จะ อาจจะ อ่า เขาจะมอบให้แก่วัดชัยธารารามนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้นั่นเองนะคะ อ่า เราเข้าไปกราบไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ อ่ะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นชั้นที่สองนะคะ มาไหว้พระกันนะคะ ยังมีต่อนะคะ ต่อกันที่ชั้นที่สามนะคะ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบวัดนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ภูเขาต้นไม้ร่มรื่นนะคะ วัดแห่งนี้ อ่ะ มีความร่มรื่นนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ สวยงามค่ะ เป็นตามาท่องเที่ยวอีหลีนะคะ เมืองภูเก็ตเนาะ ผู้ใดว่างไผมีเวลากะเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ เที่ยวไทยไปได้ทุกจังหวัดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่สามนะคะ
สบ
อ่า ด้านในนะคะ จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
พระบรม
อ่า นี่ค่ะ เราก็สิไปกราบไหว้กันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ หลังจากไหว้พระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปไหว้กันที่วิหารหลวงพ่อแช่มนะคะ อ่า เข้าไปนะคะ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นนะคะ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เข้าไปเดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้เราเข้ามาผิดด้านนะคะ เข้ามาด้านข้าง ขอตัวไปไหว้หลวงพ่อแช่มนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ เสร็จจากทริปวัดนะคะ ผ่านไปเที่ยว พาไปเที่ยววัดหลายที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งพักผ่อนนะคะ ชิลๆนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ ที่คาเฟ่ on the Hill กะรนรีสอร์ทนะคะ มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม มีที่พักรับรองลูกค้านะคะ อ่า เมนูของจากทางร้านนะคะ มีมากมายหลายอย่าง วิวสวยงามค่ะ หลังจากนั่งพักผ่อนลมเย็นนะคะ ที่รีสอร์ทแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่สามอ่าวนะคะ จุดชมวิวสามอ่าวนะคะ ซึ่งจะเป็น จะเป็นหาดสามหาดนะคะ ที่เรามองไปเห็นเนาะ แต่ประกอบด้วยหาดกะลน หาดกะตะ แล้วก็หาดกะตะน้อยนะคะ ปิดท้ายทริปในวันนี้นะคะ พามาชมนะคะ จุดชมวิวที่ใหม่นะคะ เพิ่งเปิดนะคะ ยังไม่มีทางขึ้นเนาะ ก็คือหาด เอ้ย เขาหินดำนะคะ ด้านบนสวยงามมากค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ จบทริปในวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ ep หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ